พี่ซื้ออะไรล่าสุดใน TikTok
ท็อปปิ้งค่ะ
ขายท็อปปิ้งอันไหน
ท็อปปิ้งอันไหน
หยิบมาให้ผมหน่อย อ่าเดี๋ยวนี่สอนทำคลิปวิดีโอเลย
ท็อปปิ้งอันไหน อ่ะ เอาอันนี้แล้วกัน
ตึ๊ดพี่ลองพูดขายแบบปกติพี่ซื้อยังไง ซื้อที่ไหน อ่า แล้วมันราคาเท่าไหร่ ไหนลองซ้อม อ่าสามสอง
อันนี้เป็น ท็อปปิ้งแบบกัดแตกในปากนะคะใช่ปกติอ่ะจะซื้อตามร้านทั่วไปเนี่ยมันก็จะประมาณสองร้อยแต่ว่าถ้าเราสั่งใน
แล้ว อ่า
TikTok เนี่ยมันจะเหลือประมาณร้อยหกสิบ
ฮะ
ค่ะขายดีมากเลยเด็กๆชอบใส่กับเมนูอะไรก็อร่อยขายดีจริงๆ
อ่า อ่า
ค่ะต้องมีไว้ติดร้านนะคะ
ล่ะ โอเคอย่างเงี้ยแหละ แค่นี้แหละหนึ่งคลิปด้วย
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวว่าขายได้
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงเออนี่แค่นี้เองง่ายๆนะปกติอย่างเงี้ยอ่ากดติ๊กถูกอ่าใส่ข้อความนิดนึงให้เขารู้นิดนึงใส่ข้อความเป็นป่ะ
อ่า อ่าอ่า ค่ะ ใช่ปกติอ่ะ จะซื้อ ตามร้านทั่วไปเนี่ยมันก็จะประมาณสองร้อยอ่าอ่าอ่า
ข้อความเป็นเออเนี่ยมันจะมีตัวเอ เอใช่ป่ะ
แต่ว่าถ้าเราสั่งใน
อ่า
TikTok เนี่ยจะเหลือประมาณร้อยหก
ท็อปปิ้ง อ่านี่นะแล้วพี่ก็ใส่แคปชั่นนะว่าท็อปปิ้ง
<chuckles> อ่า อืม
นะครับท็อปปิ้ง แล้วก็มันจะมีคำว่าเพิ่มลิงก์อันนี้สำคัญนะต้องปักลิงก์นะกดเพิ่มลิงก์สินค้านี้นะ
ค่ะ
ก่อนจะโพสเนี่ยก่อนจะโพสพี่โพสเป็นใช่ป่ะมันจะมีคำว่าเพิ่มลิงก์เนี่ย
ค่ะ อ่า
กดเพิ่มลิงก์ใช่ป่ะเราจะมีคำว่าสินค้าเห็นไหม
ค่ะ
กดคำว่าสินค้า
อืม
เนี่ยมันจะมีเทนจูไข่มุกช็อปท็อปปิ้งอยู่ที่กดเพิ่มเข้าไป
อืม ค่ะ อ่า
ไปนี่เห็นจะมีตะกร้าอยู่เห็นไหม
ค่ะ
เสร็จเสร็จแล้วแค่นี้พี่กดโพส
อืม
เนี่ยเอากดโพส
ค่ะ
กดโพสไปเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม
เนี่ยเดี๋ยวเราพี่ก็ไม่ต้องทำอะไรพี่ซื้อเสร็จพี่ก็มาทำคลิปขายทำแค่เนี้ยง่ายไหมเมื่อกี้ทำคลิปง่ายไหม
ค่ะ อ๋อ อ๋อเอาแค่สามสิบวิพอ
สามสิบวิหกสิบวิแล้วแต่โหพี่ซื้อมายังไงซื้อมาใช้อะไร
เออ อืมอืม
ปัญหามีอะไรทำไมถึงซื้อตัวนี้
ค่ะ
อ่าโปรโมชั่นตอนนี้มีอะไรอะไรเงี้ย
อืม ได้
เออแล้วก็เนี่ยลงคลิปวิดีโอเรียบร้อยใช่ไหมคลิป
ค่ะ ค่ะ
สวย
อันนี้เป็น ท็อปปิ้งแบบกัดแตกในปากนะคะ
อ่า
ใช่ตามร้านทั่วไปเนี่ยมันก็จะประมาณสองร้อยแต่ว่า
เนี่ยแค่นี้แหละ เออเปิดมาดีมากนี่ไม่ต้องแนะนำตัวเองอ่าเปิดมาก็เข้าเลยไปมีประโยชน์ไหมพี่
ถ้าเรา อืม อ๋อ มีประโยชน์มากเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม นะ ยินดีครับ เดี๋ยว เอาไปลองทำดูนะครับจะมาติดตามผล
ค่ะ อ่า <chuckles> ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ กัดไม่ปล่อยเท่านั้นถึงจะสำเร็จนะ
<chuckles>